สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผม Saiber เล่นเกม Pokemon The New Kanto นะครับผมเอาละนะครับผมตอนนี้เรามีทีมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในยิมเนาะนะฮะ นี่คือเป็นยิมที่2ของเรานะครับผม วายวิป เชลเดอร์ครับผมวายวิปครับ ผมไม่ได้เล่นมาประมาณ2วันนะฮะ มาฮะ <coughs> โอซาคิโดวายวิป เราเป็นโปเกมอนพืชชนะสบายครับผม หัวหน้ายิมคนใหม่เหรอ <coughs> หัวหน้ายิมคนใหม่นะฮะ Let's Battle versus จตุรเทพนะฮะ โฟบี้โอ้จตุรเทพเลยเหรอ วายวิป วายวิป ดักเล็ต ล็อกทุ่ม ล็อกทุ่ม มิดครับ ล็อกทุ่ม เราจมน้ำอยู่ต้องเปลี่ยนตัวนะครับผมสโนว์ แอนไบครับ ต้องเปลี่ยนตัวครับ ดีโดควีน พอดีเลย ทันเดอร์เอาวนเอฟโซ ความสามารถป้องกันการโจมตีประเภท สายฟ้านะครับผม บีดิว เวนอมช็อค เวนอมช็อค เอาช็อตครับ วายวิป โอเค กิราโดสครับผม mega กิราโดสครับ ล็อกทุ่ม วายวิป บัลเลตซีด โอ้ออกแค่2ฮิตฮะ โอ้โหฮะลิโอรุ ควิกแอทแทก เรียบร้อยครับ โอเคเรียบร้อยชนะแล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวลดเสียงก่อน เสียงลำโพงก่อนเดี๋ยวมันจะสะท้อนนะ โอเค เดี๋ยวขอฮิวก่อนเนาะ มีน้องบอกว่าใน โอ้ขอฮิวโปเกมอนได้ แล้วเธอก็ตามมา Dynamic Charge ไม่มี Dynamic Band Nickname อ๋อ นี่เปลี่ยนชื่อนะฮะ แล้วก็เธอสามารถทำอะไรได้ ฮักกับ Rebirth คือฟักไข่ได้นะฮะ หืม เอา โหลด save เลยโหลด save เลย คือให้มันฟักไข่ใหม่เหรอ summon มอนมาสู้ได้นะครับผม Dragon Rage ปลายพัน อะไรครับเนี่ย โหลดโอ้โหลด save ได้แค่นี้เหรอ เอ้า ชิบหายแล้วครับท่านผู้ชม เตรียมตัวตุยได้เลยนะฮะ โอ้โห โอ้โหฮะ สู้ไม่ได้ เรียบร้อยฮะ โอ้โหเธอก็เล่นเราเลยนะ มานะ เรียวลูกตายด้วย อะโถเอ้ย <laughs> เขาบอกว่ายิมต่อไปเดี๋ยวนะเดี๋ยวค้นหาก่อน เขาว่าไอ้ครั้งที่แล้วอ่ะ โปเกมอนเซ็นเตอร์ที่เราผ่านมาแล้วเนี่ยแล้วเราก็ย้อนกลับไปไม่ได้แหละตรงนั้นน่ะ ค่อยมันจะให้ Dynamax Band นะครับผม ในโปเกมอนเซ็นเตอร์นะฮะ มีด็อกเตอร์คนหนึ่งมีน้องคอมเมนต์มาแบบนี้นะครับผม ซึ่ง เราย้อนกลับไปไม่ได้แล้วนะครับผม น่าจะได้หลังๆเกมนู่นเลยครับ เนาะมันย้อนกลับไปไม่ได้นะครับผมก็คือมันจะเป็นสถานที่แบบเนี้ย มันมีแบบก้อน เนี่ยเขาเรียกว่า <laughs> เนินโง่ๆเนี่ยเดินข้ามไปไม่ได้นะ <laughs> ไหนๆก็มาละ จับเลยแล้วกัน เนี่ยข้ามไปไม่ได้อะ ชีวิต ติดเนินโง่ๆฮะ ในเมืองมันมีม่อนได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ไอเทมครับ Rare Candy ครับผม ติดเนินโง่ๆเลยฮะ กรีน ล็อกทุ่ม วีนัมช็อค ไฟแฟงนะครับผม แพ้เอมเบอร์เลย เฮ้ยมีเปลี่ยนตัวด้วย ไฟวิปกับวีนัมช็อค เรียบร้อย ลืมของอีก มา ไฟวิปกับทวินนิดเดิลครับ ต้องหาโปเกมอนน้ำเข้าทีมอ่ะ อ่ะไป นิวโปเกมอนครับ เดี๋ยวเรา เปลี่ยนม่อนก่อน ในนี้มีอะไรบ้าง มีเอฟโซเอฟโซไนท์ แล้วก็ดากอนไนท์คืออันเนี้ยกลายร่าง mega ได้นะครับผม นี่ก็กลายร่าง mega ได้นะ กลายร่างได้ mega ได้ไม่ต่างกันนะ หินวิสดอนเอ็กเราได้แล้วใช่ไหม ยังไม่ได้นี่หว่า เอานี้ออก โอ้อาจิเกเตอร์ EP แชร์ออกนะผม EP แชร์ออกครับ อันนี้เป็น First Page นะครับผม เรียรู้เนี่ย ยังไม่เอามาใช้แล้วกันฮะ เอาพวกนี้มาไหม คูเตล่า แอปโซ ต้องเอาริโอรุไปเก็บอะริโอรุถ้าเกิดว่ามันตายมันจะไม่ยอมกลายร่างเว้ย <laughs> คือเก็บไว้ในนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เอาว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเจอจุดเก็บเวลนะครับผมก็คือห้ามให้มันตายเนาะ มันถึงจะใช้งานได้อย่างปกตินะครับผม ยังไงก็ต้องใช้ตัวเดิมแล้ววะ ให้นิโดควีนตัวหนึ่ง นิโดควีนกับ ใช้ลิซาดอนไหมเราไม่หาผมว่าอาจจะหาหิน mega ได้ยากนะฮะ มีแววว่าจะหาหิน mega ไม่ได้เลยตลอดทั้งเกม <laughs> แต่ใช้ไปเถอะ อันนี้โดควีนแล้วกันนะครับผมเป็นซารูทกับนิโดควีนเนาะ เฮ้ยสู้อีกรอบเหรอ ใช่เหรอ รอบเหรอ ไม่เป็นไรครับสู้ได้เลย ขอมอนไม่เยอะแล้วกันนะ ตรงนี้ต้อง 6-7 คนเลยนะตรงเนี้ยเยอะมากครับผม นะ double kick มันถึกอยู่นะฮะ ว่าเราไม่ได้ระทางนะครับผม Bullet Seed ครับผมอันนี้ Thunder Punch ฮะ Chip Away แทน Poison Sting แล้วกันฮะ เอา skill ง่ายๆมาไว้ข้างหน้าหน่อย โอเค <coughs> Rock Tomb ครับ Chip Away ครับ โอเค ไปต่อครับ Bullet Seed ครับ นักเก็ตนะครับผมมา ต้อง Rock Tomb ครับผมแล้วก็ Chip Away ครับ มันขาดนิดนึง โอเคฮิวหน่อยนะ ไปกันต่อ มาเลซิส ชิปเอาเว แล้วก็ TM 44นะครับผม 45 เนาะ มีมอนได้ไงวะ เอา อะโดเอ้ย โอเค พีทเบอร์รี่ครับผม เป็นเบอร์รี่ที่ไว้แก้พิษได้นะ ชิปเอาไว้ครับผม ตัวนี้เป็นธาตุ อะไรหินนะครับผม โอ้โหเอ้ย นี่เป็นบังอ่ะ โอเค ขยับนิดขยับหน่อยไม่ได้เลยถึงทันที เส้นทางอีกยาวไกลท่านผู้ชม มาเลซีด ชิปเอาเว เบาเบาชิปเอาเว โอ้อันนี้ก็เยอะ มาเลซีดครับ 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 เทียวิฟซะเลย ดีโชคดีว่า ถ้าบาเลซิสมันตีหลายฮิตนะฮะ บาเลซิสครับผม แล้วก็ double kick ครับ ไม่ double kick ไม่น่าจะเข้าแน่ โอเค TM 43ขอฮิวก่อน มีคนบอกว่าพี่ถ้าผมพลาดเข้าไปข้างในไม่ได้ มันจะเป็นอะไรไหม ไม่เป็นฮะ แค่ไม่ได้ของนั่นเอง เนี่ยมีคนแบบโอ้ยพี่ผมพลาดผมเข้าตรงนั้นไม่ได้อะพี่ทำยังไงดี ผมจะเล่นต่อได้ไหมนี่พี่ไม่เป็นไร ไม่ต้องคิดมากครับมันแค่ได้ของนั่นเองฮะของมันไม่เห็นดีอะไรนะ มีคนโวยวายเลยผมต้องเล่นใหม่ปะเนี่ยพี่ไม่ต้อง <laughs> แค่ของชิ้นเดียวคิดมาก คนเราปล่อยวางมั่งก็ได้เลย <laughs> แล้วถ้าเกมมันแบบขนาดนั้นเนี่ย ถ้าเกมมันถึงขนาดนั้นเนี่ยมันก็เป็นคงเป็นไปไม่ได้นะครับผม เธอนะฮะ เขาก็ต้องเผื่อไว้ให้เราแบบถ้าเก็บไม่ได้ก็ มาเก็บท้ายเกมเอาอย่างเงี้ย ก็ทำเผื่อไว้แล้ว โอเคครับฮิวฮะ อันตัวเธอนั้นไม่มีประโยชน์ นะ บัลเลตซิต ทิปเอาไว้ ไป เอาก็มีคัดก่อน ปกติทางนี้จะไปไม่ได้ไม่หรอก งั้นก็ไม่ต้องไปยิม3ละไปยิม4เลย เรียบร้อยครับ นั่นแหละครับ เราไปทางนี้ได้เลยเหรอ เราชนะยิม3ก่อนเหรอ นั่นแน่ลุง นั่น <laughs> ลุงเห็นน่ะลุงทำเป็นไม่เห็นน่ะจริงๆแล้วลุงเห็นน่ะ ติดพิษไปฮะ ขนาดหินเหล็กยังติดพิษอ่ะคิดดู ไปเอาฮิวก่อน ยิงไปเลย ไม่ได้นี่โดนคนสวนนะ สติงช็อตครับผม มาแล้วครับ เทม เชตโตเบอร์รี่ ทำอะไรอ่ะ ขอฮิวก่อนนะ ด็อกเตอร์ คอมพีทรีวอร์ด อีเวอร์สโตน อุ้ย5 Rare Candy เหรอ เฮ้ย เฮ้ย เอาจริง อ๋อ โอ้สบายแล้วทุกคน Flame Blast นะครับผม แทน5ไฟพันน่ะ แก่ล่างนะครับผม โอเค Wing Attack ครับ แทน Dragon Rage ครับผม มันจะดีเหรอ ถ้าเราทำอย่างเงี้ย เอาว่าฝั่งตรงข้ามต้องเลเวลเท่ากับเราแน่เลย ถ้ามันปั๊ม Rare Candy ได้แบบเนี้ย เราต้องไม่ให้เลเวลมากเกินไปนะผม เรียน5แก๊สน็อตนะ ต้องให้ทุกตัวเลเวลเท่าๆกัน Body Slam ครับ โอเค เฮ้ย ไปกดเพิ่มอีกอันหนึ่ง งานหยาบเลย <laughs> ริโอรุก็ไม่มีหิน mega ด้วยสิ นี่มันปั๊มได้เรื่อยๆเหรอ ได้เรื่อยๆเหรอ เอาจริง มันไม่ง่ายเกินไปไหมเกม หรือว่าฝั่งตรงข้ามต้องเลเวลเท่ากับเรา ทำไงดี พวกนี้เก่งนะ แต่หิน mega ใช้งานไม่ได้อ่ะ <laughs> เอาอันนี้เป็นหินแซดมังกร นึกว่าหินแซด ไอหิน mega นะ ทูเตล่าก็เก่งนะ อาจิเกเตอร์ก็เก่งนะ เราไม่มีโปเกมอนน้ำเลยดิ ทียังไงดีว่า มันบินมีแล้วอ่ะ นี่บินหินนะโคล่าทิวเซล่าไปเก็บเลย นี่เซนิกาเมะนี่ <laughs> เซนิกาเมะนี่เลยกำลังดีเลย เซนิแม่ ไม่ได้มาจากไหนวะเซนิกาเมะเนี่ย โอเคแกร่างเป็นคาเมลนะครับผม ชื่อร่างแรกกับร่างสองนี่ต่างกันคนละโยชน์เลยนะฮะ เซนิกาเมะเป็นคาเมล คาเมลก็จะกลายเป็นคาแม็กนะครับผม จริงๆแล้วมันไม่ได้อ่านว่าคาแม็กนะครับผมอ่านว่าคาเม็ก โพเทค เอาเทิร์ฟ วอเตอร์เพาครับ อควาเทล เวลหนึ่ง แก่ล่างแล้วนะครับผม โอเคคาแม็กนะฮะคาเม็กนะครับผม ไปอ่านในวิกิแล้วมันหาว่าคาเม็กครับผม โฮครับ Flamethrower โอเค แก่ล่างสามนะผม เหลือแค่แอฟโซล่ะ ขอปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยปั๊มอีก ปั๊มอีกปั๊มอีก ปั๊มปั๊มเข้าไป ยุดยุด เฮ้ยทำไมตัวนั้นมัน40วะ ผมต้องพลาดอะไรแน่เลย <laughs> ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง เฮ้ยมัน40ได้ไงวะ มันกินเกินไป4ลูกได้ไงวะ งั้นก็ต้อง40ให้หมดแล้วนะ ดีเทคครับ ไปปั๊มต่อปั๊มต่อ 1 2 3 4 5 6 7โอ้ ปั๊มให้หมดเลย โอ้ กีฟ ยูด ไซโคคัตครับผมของดีฮะ อย่าลืมครับอีหนูค่าเฉลี่ยนะครับผม ต้องเฉลี่ยให้เท่ากัน สกาวบาร์ครับผม เราจะแทนวอเตอร์กันฮะ โอ้ เวล40ทั้งทีมนะฮะ ไปยืนคู่กันเลย ไฟน้ำไฟน้ำ ร้อนร้อนหนาวหนาวร้อนหนาว โอเคนะครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงแค่นี้ผมเจอใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม